สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้ ก็จะมาบรรยายเรื่อง การเกิดคลื่นกระแทกนะครับคลื่นกระแทก คลื่นกระแทกนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่ สังเกตไหมครับว่า จะมีแหล่งกำเนิดคลื่นในที่นี้คืออะไรครับนักเรียน นะครับ ในที่นี้ก็คือ อันนี้นะครับเป็ดครับเป็ดน้อย นะครับเสร็จแล้วตัวคลื่นคืออะไรครับตัวคลื่นก็คือคลื่นน้ำนี่เห็นไหมครับคลื่นน้ำ คลื่นน้ำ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 นะครับโอเคไหมครับ แสดงว่า เป็ด นะครับลอยน้ำไปนะครับลอยน้ำไปทางขวามือเป็ดลอยน้ำนี่คือแนวการเคลื่อนที่ของเป็ดนี่ลอยน้ำไปทางนี้ โอเคครับแต่คลื่นมาทางนี้ นี่ครับมาทางนี้มันมาเรื่อยๆแหละจริงๆมันจะเป็นวงกลมนะครับจริงๆเป็นวงกลมอย่างนี้ นะครับวงกลมนี้ก็ค่อยเล็กลงเล็กลงนะครับ จะมี สิ่งที่จะต้องเรียนรู้คือนะครับต้องเรียนรู้คือ ความเร็วของเป็ดแล้วก็ความเร็วของคลื่นน้ำตรงนี้นะครับมาดูมาวาดให้ชัดๆนะครับวาดให้ชัดๆนะวาดให้ชัดๆนะครับ อันนี้สมมุติว่าทิศทางการเคลื่อนที่ของเป็ดเริ่มจากจุดนี้นะครับจากจุดนี้เดินทางมาตามเส้นนี้ครับเส้นนี้ปึ๊บ เส้นนี้นะครับเส้นนี้ กูให้เป็น ตำแหน่ง A มาถึงตำแหน่งนี้ B นะครับเสร็จแล้ว ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย ช่วงเวลาเดียวกัน ถ้าเรา ตัวคลื่นจะเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่ผ่านไปเรื่อยผ่านไปเรื่อย นะครับ จะเห็นว่า อันนี้คือชายฝั่ง ชายฝั่งนะ ชายฝั่ง ถือว่าอันนี้คือชายฝั่ง ชายฝั่ง โอเคครับ ทีนี้ นักเรียนครับมันก็จะเกิดการเคลื่อนที่ของคลื่นได้หลากหลายชนิดมากนะครับเกิดการเคลื่อนที่ของคลื่นนะครับ ตัวนี้ถ้าผู้สังเกตอยู่นี้ นี่คือตำแหน่ง อีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับ A B อันนี้ให้เป็น C นะครับให้เป็น C จาก A มา B เป็นระยะทางที่ แหล่งกำเนิดคลื่นเคลื่อนที่ได้ ครับแหล่งกำเนิดเคลื่อนที่ได้ ทีนี้เส้นทางจาก A มา C นี้ A มา C นี้ เป็นเส้นทางของคลื่นเคลื่อนที่ นะครับเป็นเส้นทางของคลื่นเคลื่อนที่นะครับดูนะครับ และถ้าครูลากเชื่อม จาก C ไป B C ไป B นะครับ C ไป B นะครับ ลากนี้นะจาก C ไป B ปึ๊บ เป็นเส้นตรงนะเป็นเส้นตรง นะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามันเกิดรูปสามเหลี่ยม นะครับสามเหลี่ยม ABC นะครับเกิดรูปสามเหลี่ยม ABC ทีนี้ถ้าครูลาก จุด C ไปแนวจุด นี้นะครับถ้าครูลากนะครับ ให้มาตัดจุดนี้ปึ๊บ ก็ใช้สีใหม่นะครับ สีดำนะครับ ถ้าครูลากจากจุดนี้มา ลากให้ตั้งฉากนะครับให้ลากให้ตั้งฉาก ปึ๊บ ปึ๊บลากให้ตั้งฉากนักเรียนมองว่าเกิดรูปสามเหลี่ยมกี่รูปครับ กี่รูปครับ กี่รูป ดูดีนะครับ3รูปเป็นสามเหลี่ยมคล้ายเลยนะครับสามเหลี่ยมคล้าย นะครับถ้าครูจะให้ตัวแปรที่เกิดขึ้นนะครับมีตัวนี้ เป็นมุม ทีตานะเดี๋ยวปรับขนาดก่อน นะครับ ทีตา ตัวนี้เป็นมุมฉากนะครับนักเรียน มุมฉาก มุมฉากนะ เรียนจะเห็นว่ามันเกิด สามเหลี่ยมหลายรูปนะครับทีนี้ มุมนี้ นะครับมุมฉาก90มุมนี้มุมซีตาสมมติตัวแปรเป็นมุมก็คือตัวมุมแอลฟาครับมุมนี้ครับ แอลฟา ครับตัวแอลฟานะครับ โอเคนะครับ ตัวแอลฟาทีนี้นักเรียนดูสามเหลี่ยมใหญ่นะครับดูสามเหลี่ยมใหญ่ จาก A B C เป็นสามเหลี่ยมใหญ่นะครับสามเหลี่ยมใหญ่สามเหลี่ยมใหญ่ นักเรียนจะเห็นว่ามองสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ A B C ตรงนี้มุมนี้มุมแอลฟา มุมอะไรครับมุมซีตาแล้วใช่ไหมครับมุมซีตา เพราะฉะนั้น มองมุมทั้งหมดนี้ครับ มองมุมทั้งหมดนี้ปั๊บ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 นี่นะครับลองดูนะครับ เรามาพิสูจน์มุมก่อนนะครับพิสูจน์มุมก่อน มุมนี้มุมซีต้า นะครับมุมนี้มุม เอลฟา นะครับมุมเอลฟาเพราะฉะนั้น นักเรียนจะเห็นว่าอันนี้ 90 อันนี้เอลฟา 2มุม บวกกันต้องได้เท่าไหร่ครับ นะครับเซตา บวกเอลฟาต้องได้เท่าไหร่ครับ เท่ากับ 90 องศาถูกไหมครับ สมมติว่าครูเอาจุดนี้เป็นจุด O จุด O นะครับสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับเพราะว่าอะไรครับมุมนี้ เป็น90แล้วเพราะฉะนั้นมุมนี้ต้องบวก90นะครับโอเคนะครับ ทีนี้ นะครับ นักเรียนครับทีนี้มาดูสามเหลี่ยม AOC นะครับ อันนี้เป็นสามเหลี่ยม OBC ต่อไปสามเหลี่ยม AOC สามเหลี่ยม AOC นะครับสามเหลี่ยม AOC จะมีมุม O นี่เท่ากับ90องศาตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ90องศาตัวนี้กินไปแล้วอัลฟา ตัวนี้เหลืออะไรครับ นะเพราะฉะนั้นพิสูจน์ตัวนี้นะครับไปพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ตัวนี้ก็คือมุม เซตา ตัวนี้คือมุม แอลฟา หาพิสูจน์ทางคณิตศาสตร์ นะครับโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าAOC ก็มีมุมที่ C มุม C เท่ากับเซตา มุมที่ A เท่ากับ แอลฟา โอเคไหมครับมีสามเหลี่ยมเกิดขึ้น ทั้งหมด นะครับกี่รูปครับ และมีสามเหลี่ยมอะไรอีกครับ นะครับก็มีสามเหลี่ยมอะไรอีกครับ อย่าลืมนะครับตัวนี้สำคัญ สามเหลี่ยม อะไรครับ สามเหลี่ยม จะเกิดสามเหลี่ยม A B C นี่ครับจากนี้มานี้มานี้เหมือนกันนะครับสามเหลี่ยม A B C นะครับ โอเคไหมครับสามเหลี่ยม A B C ดูรูปต่อไปนะครับ มีทั้งหมดสามเหลี่ยม นะครับ อยู่3รูปที่จะต้องพิจารณากัน นะครับที่จะต้องพิจารณากัน นะครับ มาดูต่อไปนะครับ ดูรูปนี้นะครับดูรูปนี้ไว้เรื่อยๆให้ขึ้นใจนะครับ ไว้ให้ขึ้นใจนะครับ โอเค จำดีๆนะครับว่าอะไรคืออะไร นี่นะครับ A มา B ตรงนี้ A มา B ตรงนี้คืออะไรครับ ระยะทาง นะ A มาถึง B ตัวนี้นะครับ A มาถึง B ตัวนี้ นะครับ จาก A มา B นี้คือ ระยะ ทาง ของ แหล่งกำเนิด นะครับโอเคไหมครับจาก A มาถึง B ตรงนี้นะครับ A มาถึง B ตรงนี้นะครับ จำได้ไหมครับ นี่ครับ จาก A มาถึง B ตรงนี้นะครับโอเคนะครับ ต่อไป จาก A มาถึง C ตรงนี้นะครับ A มาถึง C ตรงนี้ นะครับ A มาถึง C ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่คือ A นี่คือ A มาถึง C ตรงนี้นะครับ A มาถึง C นะครับระยะ A มาถึง C นี่เรียกว่า ระยะ ทาง ของ คลื่น ระยะทางของคลื่น นะที่เคลื่อนที่ได้โอเคนะครับ และมีระยะอะไรอีก มีนิยามหลายนิยามมากนะครับ ตัวนี้ครับทีนี้ครับ ทีนี้ จาก C ไป B ตัวนี้นะครับจาก C ไป B ตรงนี้ ใช่ครับจาก C ไป B นะครับมาดูว่ามันคืออะไรครับ จาก C ไป B ทีนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ C ไป B อย่างนี้นะครับ C ไป B นะ มันคืออะไรนะครับ C ไป B คือ ระยะ ทาง จาก ผู้ สังเกต ถึง แหล่ง กำเนิด นะครับคำว่าระยะนี้ต้นหน่วยเป็นเมตรอยู่แล้ว โอเคนะครับอีกระยะหนึ่งครับอีกระยะหนึ่ง ระยะหนึ่ง คือระยะนี้ครับนี่ ไป จาก C ไป O นี่ครับ C ไป O นะครับคืออะไรนะครับ C ไป O นี่เป็นเส้นทางตั้งฉากนะครับ C ไป O นะครับ C ไป O สมมติว่าเป็นอย่างนี้นะครับ C มาถึง O ปึ๊บ C มาถึง O C O ระยะ จาก ผู้สังเกต ถึง แนว การ เคลื่อนที่ก็แล้วกันนะครับ ของ แหล่งกำเนิด นะครับทุกอย่างเป็นหน่วยเมตรหมด โอเคนะครับทุกอย่างเป็นหน่วยเมตรหมด มาดูต่อไปนะครับ ขยายความขึ้น ขยายความขึ้นนะครับ ขยายขึ้น ดูนะครับ นี่ก็จะได้ ปึ๊บ เวลาวาดนักเรียนก็วาดอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ ปึ๊บ ฉาก ฉากซีต้า เอลฟา ซีต้า เอลฟา อย่างนี้นะครับมีสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมอะไรครับ A B C O โอเคนะครับ ได้ความสัมพันธ์ของมุมแล้วนะครับทีนี้มาดูความสัมพันธ์ ของด้านนะครับระยะทางจาก A ไป O จำได้ไหมครับโอ้ยโทษ A ไป B เนี่ยครับ A ไป B คือระยะทางของใครครับระยะทางของคลื่นที่โทษครับระยะทางของแหล่งกำเนิดที่เคลื่อนที่ได้ ระยะทาง ของ แหล่งกำเนิด นะครับระยะทางของแหล่งกำเนิดหาได้จากอะไรครับ ความเร็ว คูณเวลา นะครับความเร็วคูณเวลาตัว t นะครับนี่เขียนเร็วไปหน่อยตัว t ทีนี้ความเร็วของแหล่งกำเนิดนะครับความเร็วของแหล่งกำเนิดเนี่ยครับเราใช้ตัว vs ครับ vs คูณกับ t โอเคไหมครับนี่จากนี้ไปนี้ ไปอย่างนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเป็ดหรือว่าไม่ว่าจะเป็น เครื่องบิน โอเคครับต่อไประยะทางจาก A มา C ครับปุ๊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 บนี่ ระยะทาง A ไป C เท่ากับ ระยะทาง ของคลื่นนะครับ ของคลื่น นะเท่ากับ v คูณ t นะครับ v คูณ t โอเคไหมครับ t จะเท่ากัน เวลาเคลื่อนที่จะเท่ากันนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ คลื่นก็จะเคลื่อนที่มาด้วย นะครับเคลื่อนที่พร้อมกัน โอเคนะครับ ไปอีกนิดนึงนะครับ ปึ๊บ ขยายออก ขยายออกขยายออก โอเคนะครับ ปึ๊บ เวลาวาดตรงนี้ก็วาดฉากปึ๊บแล้วก็ลากไปปึ๊บ ปึ๊บ A O B C อันนี้ แนวนี้แนวนี้ โอเคนะครับ มาดู พิจารณาสามเหลี่ยม สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม O B C นี่เอลฟาเอ้ย ตีต้าครับซีต้า ซีต้า นี่ เอลฟา สามเหลี่ยมนี้นะครับนักเรียนครับสามเหลี่ยมนี้ ปึ๊บปึ๊บ สามเหลี่ยมนี้มองดีๆนะครับเป็นมุมฉากนะครับมุมฉากแบบนี้นะครับ ครูจะเขียนว่า ไซน์ ซีตาเท่ากับอะไรครับ ไซน์ ซีตา ไซน์ข้าม ฉาก นะครับ ข้ามฉากตัวนี้ครับไซน์ ข้ามฉากก็คือ O C หาร ฉากก็คือ C B นะครับ เป็นทำการที่1เยอะมากนะครับนักเรียนขอพิจารณา ต่อไป ปึ๊บปึ๊บ สามเหลี่ยม อันนี้ก็ซีต้า นะครับสามเหลี่ยม A O C สามเหลี่ยม A O C นะครับก็จะได้ ไซน์ ซีต้าเท่ากับ ข้ามฉากก็คือ A O หาร A C เป็นตำการ2มาดูสามเหลี่ยมใหญ่ สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ สามเหลี่ยมใหญ่คือสามเหลี่ยมนี้ครับปึ๊บ สามเหลี่ยมใหญ่นะครับ ปึ๊บ A B C นี่ครับสามเหลี่ยมใหญ่ นักเรียนมองเห็นว่ามุมไหนเป็นมุมฉากครับ เอามองเห็นมุมไหนเป็นมุมฉากเอา มุมที่เป็นมุมฉากคือมุมนี้ครับนี่ มุมนี้มองเป็นมุมฉาก นะครับ ตัวนี้ ซีตาแล้วตัวนี้ก็ต้องเป็นอัลฟา ครับอัลฟา โอเคนะครับเป็นสามเหลี่ยม A B C ตัวนี้มึนเลยครับนะไม่มึนนะครับค่อยๆไปนะครับครูก็จะเขียนว่า ไซน์เซตา เท่ากับอะไรครับ ไซน์เซตา นี่ครับมุมเซตามุมนี้ครับ ตัวมุมนี้ ก็จะเป็น ไซน์ด้านข้ามคือด้านนี้ครับด้านข้ามคือด้านนี้ เป็น AC ด้านตรงข้ามมุมฉากคือด้านนี้ครับนี่ครับ เป็น A B 2มาโอเคนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่านักเรียนใช้คุณสมบัติพวกนี้เพื่อหาตัวแปรต่างๆได้มีสามเหลี่ยมอยู่3รูปค่าไซน์เป็นรูปของ สามเหลี่ยมคล้ายกันอยู่3รูป นักเรียนเอาไปหาได้เลย อันนี้เป็นสมการ3นะครับโทษ สมการ3นี่สมการ3มีอยู่3สมการ1 2 3 3สมการนี้เอาไปหาแล้ว AC ตัวนี้คืออะไรครับ AC คืออะไรครับนักเรียน AC ตัวนี้คืออะไรครับ AC คือตัวนี้ คืออะไรครับระยะทางของคลื่น ที่เคลื่อนที่ได้ นักเรียนก็เท่ากับอะไรครับ VT ถูกไหมครับ และระยะทาง A คือ B คืออะไรครับนักเรียน AB มันก็คือระยะทางของแหล่งกำเนิดที่เคลื่อนที่ได้ครับเป็น VS ส่วน T นะครับโอเคไหมครับนักเรียนเพราะนั้น นักเรียนก็จะได้ว่า หากนักเรียนก็จะได้ว่า อัตราส่วนของค่าไซน์เมื่อกี้นะครับค่าไซน์เซตา เท่ากับ VT หารด้วย VST นี่ครับ VST ตัวนี้ นักเรียนจะเห็นว่าตัวอะไรเหมือนกันลูก ตัวนี้เหมือนกันก็ตัดกัน เพราะนั้นนักเรียนจะได้สมบัติของ ไซน์ก็จะได้เป็น ไซน์ เซตา เท่ากับ V ส่วน VS นักเรียนก็ได้สูตรแล้ว นะครับปึ๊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 บ นี่ V คืออะไร V คือ อัตราเร็วคลื่น ใช่ไหมครับอัตราเร็วคลื่นเมตรต่อวินาทีต้องเป็นหน่วยเดียวกันนะครับ VS คือ อัตราเร็วของแหล่งกำเนิด แหล่งกำเนิด เมตรต่อวินาที ทีนี้เวลาแก้ปัญหาเนี่ย เวลาแก้ปัญหานักเรียนต้องแก้จากนี้นะครับนี่ ครับ นี่ครับความหมายแปลว่าอะไร นะครับความหมายแปลว่าอะไร สำหรับ ทฤษฎีการ ปรากฏการณ์ของคลื่นกระแทกก็จบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับนักเรียนครับ